ครับสวัสดีครับ วันนี้ เจอรถซิตี้นะครับ ใช้ NGV โรงงานนะครับ ก็ลูกค้ามีปัญหา ระบบร้องครับใช้ได้แต่น้ำมันบางทีก็ใช้ก๊าซได้ครับ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่อารมณ์ครับ ก็เบื้องต้นผมขอทำการเช็คดูก่อนนะครับ ระบบสายไฟต่างๆหัวฉีด แล้วก็ท่อน้ำเดินท่อแก๊สท่ออะไรต่างๆตอนนี้เช็คเบื้องต้นก็ ทุกอย่างสมบูรณ์ครับก็มีที่ ต้องทำความสะอาดก็เป็นพวกเซ็นเซอร์ Air 4 ก็มีผลนะครับสั่งฟ้อง เป็นระบบไฟก็ส่งผลให้เกี่ยวกับหัวฉีด หรือก็ระบบNGV ได้นะครับก็ตอนนี้ทำความสะอาดเรื่องระบบ Air 4 ให้ละแล้วก็ปีกผีเสื้อก็สกปรกครับตอนนี้ก็ทำการล้างให้สะอาดขาวจั๊วละ มีผลทุกอย่างครับ รถคันนี้รู้สึกว่ากรองอากาศก็ตันนะครับ ลูกค้าบอกว่าจะไปเปลี่ยนใหม่แต่ตอนนี้ เราทำความสะอาดเบื้องต้นให้ก่อนใช้งาน ก็คือ ระบบ น้ำร้อนตอนนี้ก็เช็คดูแล้วท่อไม่รั่วแต่มีปัญหาอยู่อีกอย่างคือหม้อต้มครับหม้อต้มน่าจะสึกหรอครับมีอาการน้ำมันเยิ้มซึมนะครับ ก็ตามอายุนะครับรถใช้12 ปีแล้วอาจจะมี ปะเก็นหรือโอลิงอะไรต่างๆสึกหรอรั่วซึมครับอาจทำให้แรงดันตกนะครับแรงดันหม้อต้ม ก็จะสั่งฟ้องไปที่ ECU ของ ระบบก๊าซนะครับทำให้เตือนร้องครับถ้าแรงดันตกต่ำ ก็ตอนนี้เบื้องต้นลูกค้ากำลังหาหม้อต้มมือสองหรือเป็นชุดโอลิงครับชุดประเก็นมาซ่อม เพราะว่าน้ำมันเยอะมากเลยแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับเพราะตอนนี้ทำความสะอาดแล้วก็ไล่ระบบพวก เซ็นเซอร์ต่างๆ ท่อยุงท่อยางครับก็รถใครมีปัญหาใช้ก๊าซได้บ้างแล้วก็ลองบ้างก็ลองอย่าลืมนะครับไล่เช็คดู ตามคลิปเลยครับเช็คดูตามท่อน้ำเข้าน้ำออกมีรอยรั่วมีรอยแตกรายงานหรือเปล่าท่อแก๊สออก โซลินอยด์ตัวนี้จะหลบอยู่ข้างในครับค่อนข้างจะ เปลี่ยนแล้วก็เช็คยากครับต้องถอดหม้อต้มอย่างเดียว เป็นซิตี้นะครับซิตี้โรงงาน หัวฉีดก็เช็คดูแล้วก็ถอด เช็คดูท่อทุกอย่างขาวสะอาด ที่ทำวันนี้ก็มีล้าง air flow ล้างปีกผีเสื้อแล้วก็ล้างกรองอากาศ แต่ตรงนี้ยังทำงานไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรก็มีคราบน้ำมันนะครับเยิ้มจนถึงข้างล่างครับอาจจะสงสัยว่าตรงนี้เป็นส่วน ที่ทำให้ก๊าซตัด บ้างไม่ตัดบ้างก็มีผลนะครับเพราะว่าแรงดันจะมาค้างอยู่ที่หม้อต้ม ถ้าเกิดอาการรั่วซึมเยอะแรงดันตกก็จะทำให้ ร้องนะครับต้องตัดเป็นน้ำมัน ก็เดี๋ยว หาอะไรแล้วก็ ทำการเปลี่ยนซ่อมแซมครับถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็อย่าลืมเช็คตรวจรถของท่านครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับขอบคุณครับ